โอ้
เอาล็อก
เรียบร้อยพลังของแมกนีโตมาแล้ว
เอาแล้ว ดันเต้
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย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 เหล็กสั่นหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอ้า
Not bad. Not bad,
ยัดเค
Rangers. So stay out of my way.
ยิงได้ด้วย
เฮ้ยยัดเคประกอบร่างว่ะ
อะไรวะ
ประกอบร่างเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยทรานส์ฟอร์เมอร์ อย่ามาถอย
อาจจะแปลว่าอย่ามาเข้า
โอ้โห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 อะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยตา
อุ้ยน้ำ
ยัดเข้ ยัดเข้ลงเป็นด้วย
เก็บของของเขา
Again?
ไอ้เพลง
แล้วแบบ ไอ้เหี้ยรถด่วนขบวนสุดท้าย
กูกะจะไม่ทักเลย
ไอ้เหี้ยรถด่วนขบวนสุดท้าย
ไอ้เหี้ยอีธานหลอนเหล็กแล้วไอ้เหี้ย
โดนฟังแล้วใจหาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย
คิดไอ้ สัตว์คิด
I told you to leave it alone. You killed my wife, you son of a bitch! You think I killed Mia?
ฮะ
That wasn't her.
ใช้กระสุนปลอม
ฮะ
อ่ะโอเค that was no
It was Miranda. What?
ฮะ
What
My bit.
ไอ้เหี้ยรถ ถัง
What the fuck World of Tank
Changed her appearance and pretended to be Mia.
เอ้าแล้วเมียกูอยู่ไหนอะ
Why us, Chris? Hell is going on?
เยจี้ทำไมไม่เป็นเราล่ะคริสแสดงว่าไอ้สองคนนี้แม่งต้องทำอะไรกันแปลกๆแน่ๆเลย
All right.
คริสบอกก็กูหัวมึงกับอีธานกูไม่อยากให้มึงตาย
In this village,
เลิกกับ วีอาร์ แล้วมาอยู่กับฉันเถอะอีธาน
all these monsters and freaks.
เฮ้ย
โอ้
That might not be. Look at this.
ซ่อนรถถัง
เฮ้ยโทรศัพท์
เอ้ยคิดเด็กช่างอะไรวะน่ะ
My men sent those pictures a few minutes ago. Miranda. Keep looking.
น้ำส้มดูไปเรื่อยๆเฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ย
Rose. Holy shit, we gotta go!
เอาลูกกู
You don't stand a chance against Miranda by yourself.
ก็ถูกของมึงอุ้ย
โอ้ยเหี้ย
And when I find Miranda,
ไปดิทำตัวเหมือนในไอ้นั่นอะ
ยัด เค
she's a dead.
yes เก้
จำชื่อไม่ได้
ยิ้ม
เฮ้ยยิ้มยิ้มคิดคิดยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง
ใจเกเร
ไอ้คิดยิ้ม
ทำคริสยิ้ม เนี่ยคริ สโคตรอ้วนเลยอ่ะ
And do me a favor.
เหี้ยรู้เลยว่าใครรับใครลุก
ไอ้เหี้ยคิดยิ้มไม่สัตว์
เนี่ยคริสยิ้ม
ไอ้เหี้ยใจเกเร
คิดแม่งยิ้มใส่อีธานได้แบบ
Can't turn back now.
เติมตัวเองถอยไม่ได้แล้วคริสบอกมาขนาดนี้แล้วมึงไม่ถอยมึงไม่ต้องถอยแล้ว
ภาพตัวเอง
นะ
ฮาวนวู
คนโรงงาน
ฮาวนวูฮาวนวู
มันชื่อหน่วยฮาววูฟไอสัตว์โตมึงรู้ยังทำไมเดียวถึงตกภาษาไทย
เธอบอกตัวไปฮะ ไม่รู้
ก็ดูมึงดูมันอ่านดิ
เธอปลอมตัวเป็นศพจากนั้นก็ชุบชีวิตตัวเอง
เหี้ยปลอมตัวเป็นศพมึงยิงซะขนาดนั้นไอ้เหี้ยปลอมตัวเป็นศพ
What What
เย้ย
ไอ้เหี้ยปลอมตัว
ยิงพุนเลยยิงจะทุนเลยไหนอ่ะ
ปลอมไอ้เหี้ยปลอมเป็นเมียไม่พอแม่งปลอมเป็นศพอีกยัดเคกเจ๋งสัตว์
เออไอ้เดี๋ยวจ้าเป็นรถมอไซค์ไอ้
ไอ้เหี้ยจ็อปเปอร์
ใช่มึงจะมึงจะได้ใช้ไอ้นี่แหละสู้กับไอ
ยึดแม่ ยึดแม่
ยัดเค
ยึดแม่
ซ์เบิร์ก คน
โล่งๆอย่างนี้
ก็ก็ไอตัวไฮเซนเบิร์กแม่งใหญ่ไง
You're like a goddamn cockroach!
มันมาแล้วเจ้า
Until I order.
ครับ
เย็ดเค
เออ
โอ้ยเชี่ย
ไม่โดน
โอ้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 ยเหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้แรงแรง
sound effect
ไง
ไม่เป็นไรเลิกเล่นแล้วโอเคได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยววีบแล้ว มันวีบ
เฮ้ย
ยิง
ยิงยิงสิ อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยเหี้ยอีธานเจ็บแขน
กูไม่รู้กูกูไม่รู้กูไม่รู้กูจะลงไม่ตกแล้วกูไม่รู้
โอ้โห
ใครใครใคร
โอ้เชี่ย
กองกองทัพขยะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไข่กู
ไม่มันบอกว่าฉันจะฆ่าไอ้ตัวทุบหินเฮงซวยนั่นเอง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคิดจะจ่อยหิน
เรียบร้อยแตก ตอนนี้มันวีกอยู่เอาลูกซองเข้าไปซ้ำมัน
อะ
เอาไอ้เจ้าไอ้เชี่ยเปลืองไหม
ไอ้โห
นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยนี่กูเล่นเกมไทยอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
อุ้ย
เอ้ยรถ
เฮ้ยเฮ้ย
รถรถรถ ขึ้นรถเร็วขึ้นรถ อีอีทานกดเอ็มขึ้นรถเร็ว
รถรถรถเออเออเออโอเคโอเค
จับปืนจับปืนยิง
จับปืนจับปืน
แต่
ยิง
ยิงยิงมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
พอ
ยิง
ยิงยิงยิงเออ
เหี้ยไททัน
อ่ะใครโทรมา
เฮ้ยคิดโทรมา
ผัวโทรมา
เหี้ยคิดโทรมาแล้วยิ้มใส่ เหี้ยกูโคตรชอบตอนคิดยิ้มเลย
อันฟา
Now I'm gonna find Miranda and get Rose back.
เฮ้ย
เฮ้ยต้องไปด้วยกันด้วย
ฮะ
เฮ้ย
Rose?
เฮ้ยยันเค
Enough.
เหี้ยหัวล้านเหี้ยแม่งตัดผมเหมือนพวกไอ้นั่นน่ะโตพวกขันทีในหนังจีนน่ะ
จู
Rose is Evelyn's. She will grow to fully control.
เฮ้ยหาย เฮ้ยหายตัว
And I must have her.
ข้างหลัง
เฮ้ย
Fuck you, you crazy bitch!
ไม่รู้อะแต่กูชอบอีเวอ รีนมากกว่าตอนที่ไม่ใช่ร่างแก่
Rose will
แต่น้องยังเด็กอยู่เลยนะ
catalogs.
ไม่ก็รอน้องโตไงควายถึงจะไม่โตก็เถอะแต่อีเวอรีนถ้าไม่ตายจะเป็นตัว ละครที่มีเสน่ห์มากเลยนะเว้ย
Where are you? Show yourself!
Because of
อย่าบอกนะอี อีป้านี่ก็คืออีอี น้ำส้มอะ
and you.
Miranda! You coward!
ไอ้น้ำส้มไอ้ขี้ ขาด
Come out and face me!
ออกมาเจอหน้าฉันสิโอ้
โอ้
เอสไตรเกอร์
อ้าอุ้ยหัวใจ
อู้วิอะไรเฮ้ย
มันเอาหัวใจ ออก
I will make
แต่เนี่ยอีธานอี
no ความตัวเป็นศพ
ไอ้เหี้ยทำให้บ้านอี
Since Miranda could have infected Ethan.
ธาน
โอ้ไม่นะอีธานเฮ้ยยัดเค
เรียบร้อยอีธานเด
เหี้ย
When does it
โคตรเทคนิคอลอ่ะ
เต็มสูตรเลย
มีดูด ไม่ก็ไม่เคยเห็นคิดดูด
คิดบอกไอ้เหี้ยมึงฆ่าเมียกูมึงตายแน่
All of it.
เฮ้ยยัดเครถกระบะว่ะ
เฮ้ยเย็ดแค่ฟอร์ดไอ้เหี้ยฟอร์ดไอ้สัส
เหี้ยเข้ กระบอกแม่ง
รถเฮ้ยยัดเคมีฮอ
นี่แหละมึงจะได้
เฮ้ย
เฮ้ยอเวนเจอร์อเวนเจอร์
เอาไปเจอเอาไปเจอ
No, doesn't change anything.
ไม่
เฮ้ยยังรอดเหรอวะ
Terminate Miranda and rescue Rose.
เดี๋ยวพวกมึงก็ตายไอ้เหี้ย ไอ้พวกสาม
That's the mission.
ยัดเคใส่
ตัวเนี้ย
night vision แล้ว
And failure's not an option.
เนี่ยมึงได้เล่นเป็นคริสต่อ
Let's have some fun, people.
เลยเว้ย
ยัดเค พี เคเอ็ม
โอ้เอ็ม ไอ้เหี้ยของชอบ
Move out. Roger.
ยัดเคบาโวซิก
ของชอบ ไอ้เชี่ย going dark
K nine, I want to know what the hell B S A A is doing here.
เคนาย
Find out what you can.
ให้ชื่อหมา
Roger that. I'm on it.
โอเค
ไอ้มึงได้เล่นเป็นคิดแล้วแหละ
สวยสัตว์เลย
ก๊อกเปล่าวะ
หัวโตด้วยนะเว้ย
ก๊อกแหละ
มันมัน
ยัดเคโคตรสวย
เอาฮุกไงรู้สึก
ยัดเคคาราบิด
ไอ้คาราบิด
ไอ้สัตว์
คาราบิด
ไอ้คิดใช้คาราบิด
ยัดเคเอ้ยคาราบิดโคตรสวยอันนี้อะไร
ลองควักออกมาดูดิ
ชอบกูชอบก๊อกมากกว่า
เครื่องระบุเป้าหมาย
ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์
ไอ้เชี่ย lightsaber ไง lightsaber ใน
ไอ้เหี้ยคอฟคอฟดิวตี้
Modern Warfare
ไลเซเบอร์เดบอลเฟ
ทำไมไม่เอ็มดอทไซส์อุตส่าห์ติด
ไม่ได้
dot มาแล้วเนี่ย
มันคือเอ
มันคือเอ
เค
เค
เอ
เปลี่ยนชุดหน้า
ไม่ใช่ซี
A
เจ็ด
เอ เคหนึ่งศูนย์
ไม่ใช่ซีเจ็ด
เอ เค หนึ่งศูนย์สามเปล่าวะ
เออนั่นแหละ
Hey, Alpha.
นี่อันฟ้า เฮ้ย
ใช้ปืนอะไรปืนอะไรวะน่ะ
Lightsaber เอ็กซ์ เอ็ม เหรอ ไม่ใช่มั้ง
อาร์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์มั้งเฮ้ยอเวนเจอร์
A A.
มีเอ
They've gone too far.
ไอ้เหี้ยมัน
เอาเอา
โอ้
โรเด็กงำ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 ใกล้ไป
Christ.
เฮ้ยไม่ตกด้วย ว่ะได้ไง
It looks pretty rough down there.
เอา
ไม่ตกก็เหี้ยแล้ว
ตก
นี่เราแบบเทคนิคเลยดู
โอเค
เอ เค กูอยากเห็น เอ เค เดวเดว
เจเก้
ยันเค
ไอ้ไอ้
ยันเค
เหี้ยแจกกระสุนเป็นพันเลยมั้งเนี่ย
ไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอามองออกไปนอก
ไอ้เหี้ยเจ็ดร้อยสี่สิบแปดพ่อมึงเหรอ
ร้อยนัด อุ้ยไอ้
มอง
เฮ้ย
เหี้ยตกใจ
ออกไปนอก
มองออกนอกต่าง
ตกใจ
มอง
มองออก
ตกใจหมด
ออกไปนอกนะ
นอกหน้าต่างออกนอกหน้าต่าง ไม่เบารอบนี้ โอ้มาทำบอลเลยเนี่ย
แฟตแบง เรีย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 
ผู้ก่อการร้ายเมน เหี้ยอะไรวะ
ปิวเลย
มึงลองบล็อกแล้วกด spacebar นี่คิดว่าจะต่อยออกไปปะวะ เหี้ยต่อยไอ้
เฮ้ยเชี่ยต่อยปิวเลยสัตว์
ต่อยฟิวเลย
ต่อยปิวเลยเอาอีกเอาอีก
ไอ้เหี้ย หมดต่อย
เอาอีกเอาอีกไอ้ต่อยปิว
ไอ้เหี้ยต่อยฟิวเลย
เดี๋ยว ซี คิว ซี
เฮ้ยจะดู
โดนเด็ก
เดี๋ยวแล้ว
โอ้โห
คิดไม่ต่อยฟิวเลยโคตรแรงไอ้เหี้ยหมัดหนักมากมากเลย
เฮ้ยวัยรุ่นปีนกำแพง
Location. Damn, this is big.
ใหญ่ชะมัดเลย
All right, Lobo.
เย่ใช่ไหม
โลโบ
Marking the target.
โลโบ ล็อกเป้าหมายกันเถอะ
เอ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเหี้ยคอร์ตี้ ว่าก่อนสแกนเสร็จต้องมีอะไรแน่เลยวะ
เอ้ยทำทำไมมันโหลด มันนานจังวะ
เหี้ยซีแอนเกรฮอต
เหี้ยเค
เฮ้ย เชี่ย เชี่ยมึงใจดีสู้เสือ ล็อกไม่โดนที่กูหาน่ะ อ๋อไอ้นี่นี่ว่ะ โอ้ยลูกตุ้ม
โอ้ มีหนามด้วย
เร็ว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 
เดี๋ยวเตอร์
อุ้ยลงโคตรไว
ไปรู
เสร็จแล้วเอาเลย
ลงเสร็จแล้วเน็ตแรงนะเนี่ย
<laughs> กี่จิกดี
ถ้าถ้าเป็นคอมพิวตี้นะกูกูลงเสร็จแล้วกูลงเสร็จแล้วกูฆ่าตัวตายจากนั้นกูก็เก็บใหม่แล้วก็ยิงเรื่อยๆ
โอ้
เฮ้ยหลังตายแล้วมั้ง
ใกล้ตายแล้วล่ะ ตายแล้ว
Hostile bioweapon eliminated.
เออเหมือนดิ
ไอ้เหี้ยถือแม็ก เอ เค สะพายแม็ก เอ เค โอ้โห
มันเป็นทรงเด็กโรสน่าจะ
Alpha to squad.
อัลฟาถึงหน่วย
อยู่ข้างใน
Located the Megamycete.
พบตำแหน่งเชื้อราเมกะไบต์แล้ว
About damn time.
What
คิดไม่ได้ใส่
ปีด
night vision มานี่หว่า
ปีดเห็นปะอ๋อ
เดี๋ยวเค
หูฟัง
หูฟัง
Armed.
มีดกับระเบิดไอ้
ติดระเบิดเอ็น
เหี้ย
ทูเอ็น
There's enough there to blow the whole village sky high.
ทู มากพอที่จะระเบิดทั้งหมู่บ้าน What the fuck
อะไรอ่ะ
อะ
อ๋อ
อ้าวอ้าว
puzzle
เกมหลุด
อ้าวเดี๋ยว
เกมหลุด
การทำงานของสมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนระดับ
ทำยัง
ทำอย่างไม่
ความยาก
ไม่น่าเชื่อ
น่าเชื่อ
ออสเวลอีสเปนเซอร์
เฮ้ย เอ้า สเปนเซอร์เคยมาที่นี่
อีสปอนเซอร์
นี่ส
Spencer, here.
ที่นี่เนี่ยนะเป็นไปไม่ได้
สเปนเซอร์เคยอยู่ที่นี่ก่อนจะตั้งบริษัทอัมเบร่า
อ๋ออย่างนี้นี่
อันนี้
อี
นี่ใครวะ
เอเวอร์ลีน
ฟลีน
อ๋อเอมิลี่
เอเวอร์ลีน
อีฟลีนมีอาใช่มีอาเพราะ
<laughs> ทำไม เอ้ย ทำไมมันคนหนึ่งหน้ามันเบี้ยววะ
เพราะมีอาเป็น
ข้างๆมีอา
สัตว์
ไอ้
มีคอมมองกี้
โอ้เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเลยไอ้เบี้ยวเลย
มันเมกาไมซีนทั้งหมดเป็นความบังเอิญล้วนๆ <laughs> เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
เรื่องบังเอิญไม่มีจริงๆอาจารย์เวดอย
มึงใส่สเปเซอร์จริงไหมเนี่ยทำไมเสียงมันลั่นจังวะ อ๋อ cutscene
เปิดมาเจอพ่อมึง
เอ๊ะ อะไรวะ เอ๊ะอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยอย่าเข้คิสคอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เหี้ยมีอา
เมีย
Show me your hands!
โอ้โห น่า
จริงปะ
I'm glad you
รักว่ะ
เนี่ยเมีย
saved me.
มีอา
จริงปะเนี่ย
Where is Miranda right now?
ยิ้ม น่ารัก
เฮ้ยหูยิ้มน่ารักไม่ใช่มีอาแม่งเสกไอสันขึ้นมาอย่าใช้เหมือนภาค
I'm glad you saved me.
ไอ้เหี้ยเสกไว้สันเฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย
ตายไหม
ไม่ไม่ตายไอ้สัตว์
เฮ้ย ไม่ตาย
เหี้ยอีธานแม่งไม่ตายได้ไงวะ
แต่แต่แต่มันก็เนี่ยมึงเห็นไหมนิ้วกลับมาด้วยนะมึงเห็น
เก็บกุญแจ
เฮ้ย
ไหมน่ะ <laughs> Healing Factor
แต่อีธานติดเชื้อมานะไม่ตายหรอก
แอร์ดักโซน
นี่ไง เจอไอ้นั่นน่ะอีเด็กนั่นน่ะ
เอออีฟลีน
เอเวลิน
เออ
มีอีกแล้วเหรอ
น้องคิดถึงน้องยังเลยเมื่อไหร่น้องจะ
เรียนไม่รี
เราไม่รู้
โตอะคิดถึง
มึงตายแล้ว
คุณตายแล้ว
ไอ้ยังไม่ใช่อีเวลีนแม่งให้พลังอีธานมาอีกนะ
It wasn't
ปิดไม่ใช่วิทยาหรอก
Miranda.
คุณตายมาตั้งแต่แรกแล้ว ฮะ
มันมีอีกแยกหนึ่ง
อุ้ย
ไอ้เหี้ย I can sell อู้
<laughs>
Miranda didn't kill you.
อย่าบอกว่าตายตั้งแต่ภาคเจ็ดแล้วอะ
น้อง น้องมองใต้กระโปรงหน่อยมองใต้กระโปรงหน่อยอยากเห็นอยากเห็นใต้กระโปรงใต้กระโปรงใต้กระโปรงใต้
You mean you didn't think it was weird?
โอ้ขาน้องขาวมาก
กระโปรง
เออไม่ว่าคุณจะได้รับบาดเจ็บแค่ไหนคุณก็ไม่เป็นไรเลย
เออจริง
จำได้ไหม
น้ำหมักป้าเชง
เออ นี่ไง
ตอนนี้
นี่เลยวัน
ลุยเรียนนะ
แล้วมันตายตอนไหนวะ
วันที่คุณ
อู้
นี่แต่ตายตอนนี้ไง
อ๋อ ตายตอนนี้
Three years ago,
ไป
สามปีก่อนที่บ้านเบเกอร์
ทางฝั่ง ซ้าย
อีธานแม่งตายไป
you
ส้นตีนไปทั้ง
ถูกแจ็คฆ่าตาย
นี้
by Jack. You shouldn't even
เจอแล้วพี่
แต่แจ็ค
be able to walk around.
คุณไม่ควรจะเดินไปเดินมาได้ด้วยซ้ำ
แต่
Quit messing with my
แต่แจ็คมีพลังมากมีพลัง
head.
overpower มากกว่าเดิมนะมันก็คงจะโดนกระทืบแล้วหัวแบะตายไปแล้ว
คุณไม่ควรเดิน
I did all that.
ถามอะไรดอก
ไหนพี่พี่ลองเช็คกุญแจดูว่าตอนนี้พี่มีกุญแจเท่าไหร่กุญแจของไฮยีน่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแขนเริ่มเน่า
เรียบร้อย
ดูไงนะ
นี่
ฮะ
เดวิลทิกเกอร์
พี่ไปที่เอ่อกด I แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แม่ง
ก็
มือเน่า
ดึงมือแล้วมือขาดนะ
มุมบนขวาคำว่า
อ๋อเชื้อ
resolve อะ
Is nothing but mold.
รา
แล้วก็เลื่อนลงมาเลย
เป็นโม ที่ไม่กลายร่าง
Ever see your family again.
<laughs> เหมือนเอเวอร์ลีนเหมือนเอเวอร์ลีนแม่งโกรธอีธานมากอะ
ไปเลยอีธาน แปลงร่าง
จริง ก็โกรธไง ก็ทำขนาดนั้นอ่ะไม่โกรธก็แปลกแล้วเขาจะสร้างครอบครัวเขาแต่มึงดันไปแต่มึงดันไปตีครอบครัวเขาซะตายหาหมดเลยอ่ะอีธาน
ไม่ ผิดเหรอ
ไอ้เหี้ย ลิเวอรีคงไม่พุ่งใส่จออีกนะ
พุ่งมาดิเหี้ย
กูจะจับก่อนได้ดู น้อง
เฮ้ย
ใครเป็นโลใครใครใครเป็นลงดิวเฮียวะ
ลงนิวเคลียร์
อย่าลงนิวเคลียร์อินคอลดิวตี้โมบาย
อันตอบ